เอาละ
ฮะ เอาใจฉันเอาอะไรนะ ฮะ
เพลงนี้ดังนะ
แล้วคนเดิมมาเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยว
กลายเป็นลูกทุ่งมาแล้วนะ
คือมันผิดเวอร์ชันหรือเปล่าหรือว่ายังไงวะ
มีหลายเวอร์ชัน
ถูกนะถูกนะร้องเพลงนี้ถูกแต่พี่ว่าไม่ใช่ปั๊มหรอกเอาแต่ใจ
ถูก ใครฮะ
พี่ว่าแฟนคลับปั๊มเอาแต่ใจ
เขาอะไร
ฮะ
เพราะอะไรฮะ
เอาแต่ใจปั๊มไง
โอ้โห เอาแต่ใจผมก็เหนื่อยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ผมกินเยอะ เกี่ยวอะไรกันนะ
ไม่เกี่ยว ค่ะดีค่ะไม่พูดแล้วนะคะ คือจริงๆแล้ว ไม่พูดดีกว่า
ฮะ
นี่แหละพี่มาครั้งแรกใช่ไหมไม่ต้องงง
ผมยังงงเลยพี่
มาแล้ว เอาไม่พลาดจริงเหรอ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มีเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
เขาแกล้ง
ผมไม่อยากได้ดอกไม้
อยากได้อะไร
จะบอกว่าอยากได้สีแดงก็ไม่ดีอยากได้สีเทา
พี่นึกว่าอยากได้สีเขียวแล้วเนี่ยกำลังฟังอยู่
สีเขียวมีเยอะแล้ว คนให้เยอะแล้วเนี่ย
วันหลังคุณก็ใส่สีเขียวขึ้นมาเลยสิ ฮะหรือไม่ก็เขียวคาดเหลืองอะไรเงี้ย
อย่านะเขาใส่ตลอดพี่ดูเนี่ยสอบ
อันนี้ มีป่ะ นี่ไงตอนแรกพี่มาพี่นึกว่าอะไรรู้ป่ะเฮ้ยทำไมวินมอเตอร์ไซค์แถวนี้มัน
วินมอไซค์ เมื่อก่อนยังดีพี่ที่เป็นเขียวคาดเหลืองเมื่อก่อนเป็นเหลืองล้วน
พี่นึกว่าบอกว่าแต่คือหน้าตาพี่ดูเป็นคนมีฐานะค่ะพักก็เลยบอกว่าไม่น่าใช่เนาะ
ทีนี้พี่
วินมอเตอร์ไซค์อะไรหน้าตาดีขนาดนี้
ดูพุ่มไม้
ไหน
ขนาดพุ่มไม้ยังเป็นเขียวเหลืองเลย
ไม่ไออันเนี้ยพี่เข้าใจนะไอการใส่ไอผงโอโฟเนี่ยพี่เข้าใจบางคนเนี่ยจะชอบใส่เพราะปิดบังหน้าตา
อ่าฮะ เฮ้ย
เฮ้ยคนเรามันอยู่ที่
จริงๆจริงๆพี่ธรรมชาตินะ
เนื้อแท้ของคนเราเองนะ ไม่เราไม่ควรจะปิดบังหน้าตาของตัวเองคือขี้เหร่ยังไงก็ขี้เหร่เป็นอย่างนั้นเลย
เขามี character ของเขาเขามี
ฮะ
character ของเขา
พี่เข้าใจแล้วก็ใส่อย่างนั้นนอนตลอดเวลาเปล่า เอา
ใส่ดีกว่าผมชอบน่ารักดี
น่ารักน่ารักน่ารักไปแล้วพี่ไปแล้ว